ขออนุญาตครับ ขออนุญาตรายงานช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับผม เอานกมาแอบครับ มื้อนี้ค่ำแล้วครับ 6 โมงเป๊ะพอดีเลย ครับผม ขออนุญาตรายงานครับ กับผมรองนายกไพฑูรย์ครับ นี่ครับ มาใส่ค่ำๆ ครับ 5 โมงพอดีครับ มาเนี่ยครับ ดินต่ำๆ อยู่ครับ นะครับ นะครับ นกฝึกมาครับ เอาเจ้าเพชรสะแบงออกมาครับผม เจ้าเพชรสะแบงออกมาฝึกครับผม ด้วยความเคารพครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งนำกันครับ อาจารย์ 6 โมงพอดีเป๊ะเลยครับผม บรรยากาศกันนี่แหละครับ พึมพำแหละครับ บ้านเฮา บรรยากาศเขาเพิ่นก็งามอยู่ครับ แต่มันมืดครับผม ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ อาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ นี่ครับ อาจารย์ครับ แต้มที่ 3 ของเจ้าเพชรสะแบงครับผม ครับ ค่ำแล้วครับ ออกมาก็ 5 โมงพอดี ใส่ไว้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ นี่ครับ แต้มที่ 3 ของเจ้าเพชรสะแบงครับผม เข้ามาทั้งคู่แล้วครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมีย มามันสิบ่โดดครับ มันมาค่ำแล้ว โอ้ หมานหมานครับ เจ้าเพชรสะแบงเก่งครับ เฮียกแล้วก็คู่ เฮียกแล้วก็คู่ ขันกันเป็นจังหวะ จังหวะนะครับ กระโดดให้เลยครับ โดดเหยียบให้เลยครับ นี่ครับ บรรยากาศมืดแล้วครับ ตะเว็นตกดินนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ตะเว็นก็ตกดินแล้ว ก็สิได้เอาลงแล้วก็กลับเลยแหละครับ ขออนุญาตรายงาน ช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยกับผมรองนายกไพฑูรย์ ชมบรรยากาศธรรมชาติยามแลงนำกันครับ ด้วยความเคารพ ขออนุญาตหยุดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ ค่ำแล้วครับ ก็สิเอานกเมือแล้วครับ นี่ครับ ขออนุญาตลาพี่น้องไปพร้อมเชลยเจ้าเพชรสะแบง ครับ เจ้าเพชรสะแบงของผมเป็นนกที่ผมต่อได้ก็เลยดีใจครับพี่น้อง เจ้าก็จัดให้แต้มที่ 3 แล้วครับนี่ครับ ชมบรรยากาศครับ ขออนุญาตด้วยความเคารพ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ทุกทุกท่านทุกชมรม ที่ติดตามช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อย ครับผมรองนายกไพฑูรย์ครับ สวัสดีครับ ครับ ขออนุญาตรายงานช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับผม ค่ำครับ จึงได้ออกมา 17 นาฬิกา 28 นาทีครับ ผมได้ออกมาเอานกขึ้นต้นนี้ครับ ใส่แล้วก็นกกับเขามาเหยียบเลยครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับอยู่มุมนี่ครับ นกเหยียบกับ17:33ครับพี่น้องครับได้หมูบอยู่ครับแป๊บเดียวครับเอาลงเบิ่งครับ ข้าไป ไถหน้าให้ข้าเจ้าอยู่ครับ แป๊บเดียวครับ นี่ครับอาจารย์ครับประมาณนี้ครับ เจ้า เพชรสมานครับ ประมาณ3-4 นาทีครับใส่แล้วก็เหยียบเลยครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับอาจารย์ครับ เฉลยเจ้าเพชรสมานครับ เอาขึ้นได้แล้วผมเบิ่งนะเวลาครับ 17:28นกไม่เหยียบ 17:33ครับผม เดี๋ยวพบพ่อครับ พ่อผู้ใหญ่หน่อยต่อครับผม คลิปนี้ค่ำแล้วครับ ก็จะได้ซ้ำนี่แหละครับเพิ่งออกมาครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับกินข้าวแลงนำอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยเด้อครับ โอ้เมนูมื้อนี้ครับ นี่ครับ ลาบปลาครับลาบปลา อันนี้ โอ้ผักพายครับผักพายพี่น้อง ผักพายกินก็ลาบปลานี่สุดยอดเลยครับ อันนี้มันผักเม็กบานนี่ โอ้คักขนาดครับ <laughs> มาครับกินข้าวแลงนำอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับผม โอ้ยแซ่บๆเลยครับบ้านนี้แรงนี่ครับ แก้วถ้วยเก่าเนาะนี่ เมนูกันนี่ครับลาบปลา กับผักพาย กับผักเม็กครับผม มามาครับแซ่บๆนำอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ